กสถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก
สถานีวิทยุมก.
วิทยุเพื่อการเกษตร
วิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรม
ภาษา วัฒนธรรม และบริการ
และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมในบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ การเตือนสุขภาพอนามัยช่วงนี้ อากาศร้อนตัวเองนะครับแล้วก็หมอกควันกันนักนะครับ มีตึงบ้านเฮามีตึงบ้านเปิ้นเนาะแล้วก็มันลอยไปลอยมาอู้ยากนะครับ บ้านเฮาไม่ใช่ว่านักคนเดียวเนาะหลายที่ที่หลายหลายที่ก็มีปัญหานักนะครับในภาคเหนือของเฮาเนี่ยพี่น้องต่างเชียงรายนักเลยเฮากันนะครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทะลุทะลวงแตะพันก็มีนะครับ โอ้โหสุดๆเลยนะปีนี้นักหนาสากันพอสมควร
ป้อป้อแต่เจ้านะดูทีวียังอย่างนี้กับข่าวไฟป่าหมอกควันอากาศก็บดีทำให้การท่องเที่ยวบ้านเฮาบดีไปตอย
น่ากะ หูก่อปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนมากมีสาเหตุจากการเผาในที่โล่งและการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งในปีนี้หันว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดให้พื้นที่ป่ากู้แห่งเป็นเขตควบคุมไฟป่ารวมทั้งใช้ระบบควบคุมการเผาผ่านระบบไฟดีด้วยนะใครมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชในพื้นที่เกษตรต้องขออนุญาตผ่านระบบนี้เพื่อจองการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยนะ
อืมแล้วจะต้องขออนุญาตได้จากที่ไหนพ่องเนี่ย
แจ้งขออนุญาตได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่หรือมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่โทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด กู้วันเวลาราชการที่สำคัญถ้าบ่จำเป็นก็บ่ควรเผาเพื่อเป็นการลดการเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันเพราะหนึ่งคนเผาร้อยคนอิดเสียทรัพยากรป่าไม้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่เตือนหน้าของร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นระมัดระวังเรื่องของโรคลมแดดฮีทสโตรกและอื่นๆที่เกี่ยวข้องหากประมาทอาจถึงแก่ชีวิตได้ แพทย์หญิงสวนีวิบูลย์สันติผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่เปิดเผยว่าขณะประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเนี่ยเมื่อสภาพอากาศนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและร้อนอบอ้าวรวมไปถึงพื้นที่ภาคเหนือเองมีปัญหาเรื่องไฟป่าหมอกควันและพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า รุนแรงซึ่งจะเป็นความสุ่มเสี่ยงต่ออาการเจ็บป่วยในโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ง่ายโดยเฉพาะการทำกิจกรรมกลางแดดหรือทำกิจกรรมใดที่เป็นความสุ่มเสี่ยงนอกเหนือจากนั้นก็จะมีกลุ่มละอ่อนที่อายุต่ำกว่าห้าปีและผู้สูงอายุซึ่งจะพบว่าอัตราการเสียชีวิตในโรคดังกล่าวนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและปีนี้สถานการณ์อากาศและความร้อนอบอ้าวรุนแรงมีปริมาณฝนน้อยอย่างให้อากาศร้อนอยู่ตลอดเวลากลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคเบาหวานความดันโรคอ้วนพักผ่อนเพียงพอหรือผู้ที่ชอบดื่มสุราแอลกอฮอล์ในปริมาณนักจะยะให้ร่างกายสูญเสียน้ำและเกลือแร่สูงกว่าคนปกติในสภาพอากาศที่ร้อนจัดอาจจะทำให้เกิดปัญหาฮีทสโตรกซึ่งก็จะมีความสุ่มเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตโดยมาซึ่งล่าสุดก็มีข่าวสารมีผู้มีชื่อเสียงและหลายๆคนรวมถึงญาติพี่น้องที่มีความสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วมี อาการป่วยในโรคดังกล่าวและถึงขั้นเสียชีวิตอยู่หลายรายจึงขอเตือนผู้ที่มีความสุ่มเสี่ยงนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพในช่วงฤดูร้อนอย่างเต็มที่สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือข้อแนะนำต่างๆได้ที่กรมควบคุมโรคสายด่วนหนึ่งสี่สองสอง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงรายจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดช่วยค่าครองชีพพี่น้องประชาชน ที่หน้าห้าง บี ซี Super Center เจียงไฮ้สองสาขาสนามบินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนายสมหวังบุญระยองรองผู้ว่าราชการเชียงรายเป็นประธานในการเปิดงานโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยครั้งที่สี่ซึ่งได้มีการจัดขึ้นตลอดในช่วงนี้ที่เป็นนโยบายหลักของกระทรวงพาณิชย์การจัดกิจกรรมออนทัวร์ครั้งที่สี่นี้ดำเนินการภายใต้โครงการใหญ่พาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยที่จะจัดขึ้นทั่วภูมิภาคเจ็ดสิบหกจังหวัดของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กิจกรรมต่างๆก็จะมีไฮไลท์สำคัญคือสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัดให้พี่น้องประชาชนอย่างน้อย สองร้อยถึงสามร้อย ครั้งครั้งละสามวันระยะเวลาในการดำเนินการนั้นสามสิบวันในเขตกรุงเทพมหานครและภูมิภาคแต่ละจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนต่างๆให้พี่น้องประชาชนที่ค่าครองชีพเวลานี้สูงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยและสร้างงานเพิ่มให้พี่น้องประชาชนมีช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีพในราคาประหยัดตลอดจนเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ประกอบการที่มีช่องทางการตลาดจำหน่ายเป็นการกระตุ้นและสร้างงานสร้างอาชีพรวมถึงกระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวพร้อมเดียวกันการจัดกิจกรรมของจังหวัดเชียงรายมีการจัดขึ้นสี่ครั้งครั้งละสามวันตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาซึ่งครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างหนักที่บริเวณห้างซูเปอร์เซ็นเตอร์บิ๊กซีสาขาสนามบินซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมที่ประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วและเป็นการจัดงานครั้งสุดท้ายของจังหวัดเชียงรายก็ถือว่าได้รับความสนใจและสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้บ่น้อยกว่า หนึ่งแสน คน ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้นเจียงไฮ้ประชุมติดตามสถานการณ์ที่แก้ปัญหาหมอกควันมลพิษทางอากาศที่มีความรุนแรงโดยเฉพาะตามแนวตะเข็บกับประเทศเพื่อนบ้าน นายสิทธิชัยเสรีทรงแสงและนายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประชุมติดตามแก้ไขสถานการณ์ปัญหาไฟป่าหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งทั้งนี้ถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตมีปัญหาผลกระทบตลอดเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาล่าสุดสถานการณ์แม้จะดีขึ้นแต่ก็ยังมีความรุนแรงค่ามลพิษทางอากาศบ่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ และดัชนีคุณภาพอากาศหรือ เอ คิว ไอ เกินค่ามาตรฐานก็ห้าเท่าเป็นอย่างน้อยในเวลานี้ซึ่งทางผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มีค่าเกินมาตรฐานอย่างน่าวิตกกังวล สาเหตุสำคัญมาสองอย่างที่ตรวจพบเวลานี้คือฝุ่นควันไฟที่ลอยมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งกรมควบคุมมลพิษได้มีการจำลองโมเดลการเกิดมลพิษก็รู้ว่าหมอกควันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากประเทศเพื่อนบ้านและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเผาในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเอง ในส่วนที่เป็นปัญหาหมอกควันข้ามแดนนั้นได้มีการหารือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อขอความร่วมมือร่วมมือเรื่องการเผาแต่ก็ทำได้ในระดับหนึ่ง ส่วนปัญหาในพื้นที่ของจังหวัดเองนั้นก็ได้มีการเน้นย้ำและดูแลกำชับย้ำพื้นที่ปฏิบัติ เพราะจุดส่วนใหญ่ที่เกิดการเผาไหม้อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวน ส่วนพื้นที่การเกษตรปกติมีน้อยมาก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องถอดบทเรียนในการที่จะแก้ไขปัญหา ส่วนระยะเร่งด่วนหรือเฉพาะหน้าจำเป็นจะต้องระดมกำลังทุกภาคส่วนเพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในทุกช่องทางที่จะสามารถทำได้โดยเฉพาะเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้น การแจกหน้ากากอนามัย แนะนำสุขภาพและอื่นๆ ถ้ามีความจำเป็นก็จำเป็นจะต้องมีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติในการเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป ซึ่งถือว่าจังหวัดเชียงรายปีนี้สถานการณ์รุนแรงกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา เนื่องจากอากาศร้อนอบอ้าว ฝนตกน้อย และเชื้อเพลิงสะสมเป็นจำนวนนักตวย
ฝุ่นวันนี้มันสูงขึ้นเราถูกตีโอบจากซ้ายและขวาตะวันตกและตะวันออก ตีโอบอย่างแรกก็คือหมอกควันเชียงดาวเวียงแหงฝางแม่อายหนักหน่อย ไม่ได้เผา แต่ก็ควันมาหาเราก็ยังไม่ใช่ที่สุดของประเทศไทยแต่ว่าผมก็ไม่ได้รอละ ผมไม่ได้ประกาศภาวะวิกฤตฉุกเฉินอะไรเพราะว่าผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมควรจะทำเมื่อชั่งน้ำหนักแล้ว เสียงเรียกร้องเยอะเหลือเกินแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมควรทำ เพราะว่าความผลกระทบหลายฝ่ายมีเยอะผมต้องดูแลประชาชนทุกกลุ่ม แต่ว่าเสียงเรียกร้องให้ประกาศภาวะวิกฤตภาวะฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่เพื่ออะไรเพื่อเอาความช่วยเหลือที่เพิ่มขึ้นงั้นส่วนที่หนึ่งประกาศแม้ผมยังไม่ได้ประกาศ แต่ความช่วยเหลือส่วนที่เพิ่มขึ้นในซีกที่สองที่จะตามมา ผู้ว่าจัดให้ทันที ไม่ว่าจะเป็น อย่างแรกเลยใกล้ตัวสุขภาพหน้ากากอนามัยวันนี้บอกให้เอา เอ็น เก้าห้า เค เอ็น เก้าห้า เอฟ อะไรต่างๆเนี่ยคุณหมอมาประชุมแล้วผมให้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบผู้ศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ ไม่ประกาศภาวะวิกฤตก็ใช้คำว่าวิกฤตการณ์ได้แล้วแหละน่าจะพอใจแล้วจากหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ชื่อย่อสชฟจุดชมจุดที่แรกในประเทศไทยคิดเองทำเองแต่ถูกหลักวิชาการการช่วยเหลือ ไม่ต้องรอประกาศภาวะวิกฤตแต่ความช่วยเหลือออกมาได้ อย่างแรกหน้ากากพวกนี้ออกมาถามว่ามาจากไหนผู้ว่าไม่ได้คิดเองในที่ประชุมนี้มีทั้งหมอ ควบคุมโรคอะไรต่างๆโรงพยาบาลนครพิงค์อาจารย์มช ผมเชิญมาด้วยสภาลมหายใจวันแรกมาไม่ทันไม่เป็นไร แต่ปภปทสต้องไปเชิญเขาเข้ามาแล้วคุยกันในวง ไม่ต้องการให้ไปด่ากันในโซเชียลหรือด่าที่ไหน ประเทศนี้เชียงใหม่นี้ไม่ได้บริหารและไม่ได้อยู่ด้วยการด่ากันเสียเวลา เอาเวลามาทำงานนะประชาสัมพันธ์ไปสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องท่านต้องทำให้ได้นะ งานไม่ได้หนักเกินไปแต่ว่าท้าทายและทำสำเร็จท่านก็จะภูมิใจไปสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเมื่อวานมีสื่อคนหนึ่งมาถามเนชั่นเรื่องอะไรเนี่ยมาดักถามผมที่สนามบินท่านครับเชียงใหม่ก็ไม่ได้ พี เอ็ม สูงที่สุด ท่านทำอะไรสอนศูนย์ช่วยเหลือผมบอกผมไม่รอไงไม่จำเป็นต้องรอสูงที่สุดแต่เมื่อผมรู้ว่าพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบต่อสุขภาพเราก็เรียกทีมมาแล้วมติที่ประชุมออกมาเป็นยังไงหนึ่งหน้ากากต้องอัปเกรด จาก Surgical Mask ต้องเปลี่ยนเป็น เอ็น เก้าห้า เลยที่กันฝุ่นได้แต่ทุกคนก็ไม่ได้เหมาะที่จะใส่ เอ็น เก้าห้า นะหมอเขาบอกบางคนมีปัญหาเรื่องหายใจแป๊บเดียวมีอาการเลยปวดหัวเลยก็เอาที่เหมาะกับตัวเองนะครับวันนี้เรามีหน้ากากภายในสองวัน หกแสนกว่าชิ้นเรียนพี่น้องช่วยไปสร้างความเข้าใจกับประชาชนกับบุคลากรและเจ้าหน้าที่ ลูกทีมของตัวเอง จังหวัดแรกในประเทศไทย ผม อยากจะพูดว่าจังหวัดเดียวในประเทศไทยแต่ผมก็ยังไม่มีข้อมูลที่แม่นขนาดนั้นแต่ไม่มีใครบอกเลยว่าจังหวัดไหนทำบ้าง นี่น่าจะเป็นจังหวัดแรกๆในประเทศไทย ที่ ห่วงใยประชาชนและเข้าหาได้ขนาดนี้นะครับ แต่ละหน่วยถ้าท่านสามารถซื้อหน้ากากเองได้ให้ทำนะครับไม่ต้องมา ใช้ในส่วนที่แจกประชาชนนะครับแต่ละส่วนราชการถ้าสามารถซื้อเครื่องฟอกอากาศเองได้ซื้อไป แต่ถ้าเลี่ยงได้ให้ไปซื้อจากนอกเชียงใหม่ ในเชียงใหม่เอาไว้ให้ประชาชนก็ซื้อนะช่วยกันถ้อยทีและถ้อยอาศัยทำอะไรให้นึกถึงประชาชนไว้ก่อนให้เขาสะดวกเราเรามีเงินหรือเรามีโอกาสไปซื้อจากที่อื่นมา ที่เชียงใหม่เอาไว้ให้ประชาชนเข้าถึงนะครับ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อหน้ากากอย่างเดียวสิ่งที่จะตามมาจะมาจากมติที่ประชุมปภทส สาธารณสุขเนี่ยหัวหน้าสำนักงานช่วยหน่อยเป็นเลขาใครพร้อมจะเป็นองค์ประกอบเข้ามาเลย ศูนย์นี้ท่านรองวรวิทย์ผมขอให้ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ทำงานควบคู่ไปกับอีกศูนย์หนึ่งของท่านรองชัชวาลที่จะทำหน้าที่ดับไฟ ผมยกระดับการช่วยเหลือจริงๆมันมีอยู่ในโครงสร้างอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งมาคิดนะฮะ หลายคนไม่เข้าใจจะมามาถามว่าเพิ่งมาทำเหรอไม่ใช่ไปดูโครงสร้างศูนย์บัญชาการมันมีอยู่แล้วแต่เมื่อมันรุนแรงเราก็ยกระดับการช่วยเหลือถ้าดูให้ออกแล้วก็จะเข้าใจนะครับมอบให้รองผู้ว่าท่านหนึ่ง ทำหน้าที่ประชุมได้ทุกวันประชุมด้วยตัวเป็นๆก็ได้ออนไลน์ก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มัน flexible ที่สุดสะดวกที่สุดนะแล้วก็มาตรการออกมาทุกวัน ส่วนราชการไหน โรงเรียนโรงงานหรือหน่วยงานในสังกัดต้องการให้ ประกาศอะไรที่เป็นประโยชน์หรือเป็นคำแนะนำเช่นวันนี้ที่เชียงดาวฝุ่นขนาดนี้ ควรสั่งประชาชน งดออกจากบ้านหรือหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านให้แจ้งมาศูนย์นี้ชงคำสั่งมาให้ผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมพร้อมเซ็นแล้วเราก็จะบอกออกกี่วัน อยู่กี่วันสองวันสามวันบอกไป นะวันนี้ที่ในเมืองมีอย่างนี้มีอะไรให้บอกมา หรือมหาวิทยาลัยไหนอยากปิดมีอำนาจอธิการทำไป โรงเรียนไหนอยากปิดอำนาจศึกษาธิการจังหวัดสพทเขตทำไปแต่ถ้าบอกว่าเกินอำนาจต้องใช้อำนาจผู้ว่าผมพร้อมทำให้ในทุกๆคำแนะนำหรือคำสั่งการที่เป็นประโยชน์เห็นไหมครับส่วนที่สองที่หวังจะได้จากการประกาศภาวะฉุกเฉินผู้ว่าทำให้ได้หมดเลยอำนาจผู้ว่าเนี่ยมีเพียงพอทั้งตามระเบียบทั้งตามพรบบริหารราชการแผ่นดินและทั้งตามพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยหรือพรบอื่นๆที่ท่านถือเนี่ยไปดูหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆข้อเนี่ยมันจะเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไปดูแล้วก็มาเสนอแล้วกันอ้างกฎหมายที่ถูกต้องนะผมพร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยนะครับก็นี่นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องของหมอกควันฝุ่นฟันฝุ่นควัน อันที่สี่นายกรัฐมนตรีมาเชียงใหม่ก็ได้ทำความเข้าใจกับท่าน ในเรื่อง ข้อมูลที่ถูกต้องพาท่านไปดูที่จุดชมวิวของดอยสุเทพ ที่วัดมองลงมาฝุ่นหรือควันวันนั้นคือหมอกจากความชื้นที่ฝนได้ตกก็ได้เรียนท่านว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ ตั้งใจทำฝนเทียม โดยไม่ได้รอให้ฝนกรมฝนหลวงเข้ามาหาแต่ผู้ว่ามีหนังสือไปเลยเชิญมาพบเลย นะครับตั้งแต่เดือนธันวาแล้วก็ทำกันเรื่อยมา ทำกันในทุกวันที่มีความชื้นเพียงพอ ก็ตกไปห้าครั้งในนี้มีรายงานเป็นหกครั้งก็คือหลังจากนั้นอีกหลังจากที่ผมรายงานนายกรัฐมนตรีไป ท่านจะเห็นว่าฝุ่นที่ขึ้นเอ๊ะทำไมบางวันมันใสนั่นคือฝนตก ถ้าจะจะถามว่าฝนหลวงหรือฝนเทียมหรือฝนจริงแยกไม่ออกครับ ตอนมันตกมาแล้วแยกไม่ออกอย่าถามครับ <laughs> ไม่มีใครตอบได้แต่ ความชื้นกลุ่มก้อนเมฆที่ลอยมาไม่จำเป็นต้องตก ก็ได้แต่ถ้าฝนหลวงซ้ำเข้าไปก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์การตกได้สูงขึ้นแบบที่เราทำมาแล้วเราจะทำต่อไปแต่ช่วงนี้ภายในเจ็ดวันน่าจะไม่มีนะความชื้นไม่พอแต่ก็ยังเฝ้าแล้วก็ ทำต่อนะครับนี่คือการแก้ปัญหาในในช่วงช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วก็คงจะใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนวันนี้มีแจกแล้วหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับก็หลายๆจุดก็ทยอยแจกใครไม่พออยากซื้อเพิ่ม กระจายอำนาจกระจายภารกิจให้ท้องถิ่นซื้อได้เลยผมไม่ได้เคยรวบไว้ที่ที่จังหวัดที่ผู้ว่านะครับและไม่ได้สนใจที่จะประกาศเพื่อใช้เงินใช้อะไรนะครับเงินจะไม่ต้องใช้ใช้ไปไม่ต้องกลัวแต่ว่าถ้าหน่วยไหนมีมีศักยภาพในการซื้อท่านทำได้เลยนะครับไม่ต้องมาถามผมด้วย ว่าต้องซื้ออะไรใครที่ไหนไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้นะครับทำให้ถูกต้องตามระเบียบก็พอแล้วก็ทำให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลือที่รวดเร็ว ส่วนราชการไหนที่มี ภารกิจหรือมีอะไรคิดอะไรอยู่อะแล้วมันเกี่ยวกับฝุ่นหมอกควันตอนนี้ แล้วต้องต้องท่านต้องให้ผมสั่งขอให้เสนอมาได้ทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุด หลังสี่โมงเย็นแล้วทำงานได้นะก็ทำงานได้ตลอดขอให้ขอให้ ให้ให้เคลื่อนไหวได้ตลอดเวลานะครับนี่นี่คือสิ่งที่สรุปเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ขอให้พวกเราไปทำ ในเดือนเมษาต่อไป งานเดือนเมษาจะมีอะไรก็เดี๋ยวท่านรองผู้ว่าท่าน หัวหน้าส่วนราชการก็จะได้แจ้งให้ทราบต่อไปแต่เดือนที่ผ่านมามีเท่านี้และสิ่งที่จะทำมีเท่านี้ สร้างความเข้าใจพี่น้องทุกคนนะ จังหวัดแรกในประเทศไทยน่าจะเป็นจังหวัดเดียวด้วยที่ ต้องบอกว่า เดินเชิงรุกในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากได้ขนาดนี้นะครับ หยุดเอาคำด่าเอามาเป็นพลังในการช่วยกันทำงานดีกว่านะแล้วเราก็จะผ่านไปด้วยกัน ดูแลผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะเดือนที่ผ่านมามีผู้ปฏิบัติงานเรื่องดับไฟเนี่ยบาดเจ็บจากโดนระเบิดอยู่สองคนก็ไปเยี่ยมกันไปช่วยเหลือกันเรียบร้อยระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยขอบคุณคุณหมอวันนั้นโรงพยาบาลฝางมั้งก็บอกน่าจะดูแลได้ครอบคลุมแต่ผมก็ออกตัวไปว่าถ้าไม่ครอบคลุมยังไงให้บอกมาเราจะดูแลให้เขาไม่ให้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะเขาทำหน้าที่ปกป้อง สุขภาพสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ออกปฏิบัติงานทั้งหน่วยดับไฟ ทั้งเจ้าหน้าที่จราจร อะไรกลางถนนต่างๆเนี่ยต้องหน้ากากต้องพอนะ เอ็น เก้าสิบห้า แล้วถ้าถ้านั้นไม่มีก็ต้องซื้อเองได้ซื้อหาซื้อไม่ทันมาเอาแล้วก็รีบๆจัดซื้อซะนะครับน้องๆต้องปลอดภัยทุกคนเอาเอากำลังเจ้าหน้าที่แล้วก่อน ประสิทธิภาพและผลงานที่จะตามมานะครับสำหรับผมก็มีเท่านี้ก่อนครับกราบขอบคุณครับ
ครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดท่านศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชครับ
เรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านครับ ผมมีเรื่องอยู่เรื่องเดียวครับก็คือ เมื่อรอบเดือนที่ผ่านมาเรามีการ เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรนะครับ ซึ่ง สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับได้กำหนดให้มีการ เลือกตั้งทั่วไป เพื่อได้สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ซึ่งเป็นประเภท ผู้แทนของเกษตรกรนะครับโดยกำหนดให้มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งในการรับสมัครเนี่ยรับสมัครตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์วันที่แปดถึงสิบสอง ผลการรับสมัครเนี่ยปรากฏว่า คือผู้แทนเนี่ยจะมีผู้แทนอำเภอละหนึ่งท่านนะครับผู้แทนเกษตรกร แต่ผู้สมัครเนี่ยมีสิบหกอำเภอที่มีผู้สมัครเพียงคนเดียวนะครับก็เลยไม่ต้องมีการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร จะมีเพียงเก้าอำเภอที่จะต้องมีการเลือกตั้งเมื่อสิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับก็มีอำเภอดอยหล่อ อำเภอพร้าวสันกำแพงสันทราย สันป่าตองสารภีเมืองเชียงใหม่ แม่ริมแล้วก็แม่แจ่มนะครับ ผลการ ใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรประจำจังหวัดเชียงใหม่จำนวน เก้าเขตเลือกตั้งนะครับ ก็ปรากฏว่า ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งสิ้นเนี่ย ในเก้าอำเภอ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ห้าร้อยสี่สิบ คนนะครับ จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดแปด นะครับ ก็ถือว่ามีการใช้สิทธิ์น้อยพอสมควรนะครับ ผู้ได้รับเลือกตั้งทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอเนี่ย ก็จะมาประชุมร่วมกันเพื่อที่จะเลือกผู้แทนเกษตรกร เป็นประธานสภาเกษตรกรของจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งท่านนะครับหนึ่งท่านเนี้ยจะต้องเป็นผู้แทนของจังหวัด ในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเชียงใหม่หนึ่งท่านเนี่ยจะไปเลือก ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับตอนนี้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอทั้งเก้าอำเภอที่ให้ความร่วมมือจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ ขอบคุณครับ
เรียนเชิญท่าน ชัชวาลปัญญาครับ
ครับขอบเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรอง หัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอนะครับผมก็คงจะ มีเรื่องที่จะ เพิ่มเติมจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเรื่องหมอกควันไฟป่า นะครับอย่างที่พวกเราทราบนะครับว่า สามวันที่ผ่านมาในจุดฮอตสปอต ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เพิ่มขึ้น นะครับจังหวัดเองนะครับเรา โดยศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าเนี่ย นะครับได้สั่งการได้ประสานทางอำเภอทุกอำเภอนะครับที่มีจุดฮอตสปอต นะครับท่านผู้ว่าสั่งการไปว่า พื้นที่ไหนเนี่ยถ้าเกิดจุดฮอตสปอตแล้วก็ต้องดำเนินการ ดับไฟให้ได้นะครับอย่าให้ข้ามคืนนะครับถ้าหากเกินศักยภาพก็ประสานจังหวัดนะครับซึ่งเราก็มี อากาศยานในการดับไฟและกำลังคนนะครับที่จะเข้าไปหนุนเสริมทางอำเภอ นะครับในการแก้ไขปัญหานะครับ สองเนี่ยในเรื่องของการเกิดจุดฮอตสปอตนั้น ในพื้นที่นะครับประเทศไทยเราไม่มีนะครับว่า เกิด กอไผ่สีกันแล้วทำให้เกิดไฟนะครับเกิดมาจากคนทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับขอให้พื้นที่เนี่ยสืบสวนสอบสวนให้ได้ว่าใครกระทำความผิดนะครับฝ่าฝืนคำสั่งหรือฝ่าฝืน มาตรการที่จังหวัดเราได้ ได้สั่งการไปนะครับและดำเนินคดีให้ให้ถึงที่สุดนะครับซึ่งขณะนี้หลายอำเภอก็ดำเนินการนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อยกระดับ แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันนะครับปกติเนี่ยศูนย์เราจะประชุมทุกวันพุธนะครับแต่เนื่องจากว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยจุดฮอตสปอตและ พี เอ็ม สองจุดห้า เราเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ จะประชุมศูนย์ บัญชาการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าทุกวัน นะครับ ทุกวันที่อบจครับเวลาศูนย์แปดสามศูนย์ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอำเภอนะครับที่เกิดจุดฮอตสปอต มากเนี่ยห้าอันดับเนี่ยมา ชี้แจงแล้วก็มีแผนในการดำเนินการนะครับจะให้จังหวัดช่วยยังไงท่านเข้าไปแล้วเนี่ยไม่สามารถ มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะครับเราก็จะ สรุปกันแล้วเข้าไปช่วยท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของผมก็คงจะ ชี้แจงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณนักๆกำหนึ่งนะครับลาไปก่อนเนอร์ อยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคนครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมกตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ